ดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาวัด ป่าวัดเรลัยนาค้อนะคะ มาตามโค้งสุดท้าย ปู่เพิ่นให้มาตามโค้งสุดท้ายคือ วันที่สามสิบเนี่ยนะคะว่าปู่เราสิให้แนวทางตัวใดเพิ่นสิฟันธงให้ อาจจะมีแค่สองคู่นะคะ บนล่างเท่านั้นว่าเป็นตัวใดนะคะ เอ่อ คลิปแรกก็มีอยู่สามสี่คู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าปู่เพิ่นว่าบ่มั่นใจเด้อค่ะเด้อคลิปแรกแต่ว่าคลิปโค้งสุดท้ายนี่ปู่มั่นใจฟันธงให้เลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนนทิยาพารวยหรือช่องนนทิยาหาเก้านะคะ ค่ะบ่นนทิยาลืมเว้านะคะลืมเว้าถึง เอ่อสถานที่ตรงนี้ปู่เพิ่นถมดินไว้นะคะ เพิ่นอยากสร้างศาลาการประเรียน จุดประสงค์ที่เพิ่นให้แนวทางงวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ก็ให้ อ่าสองเกตบนนะคะก็ออกเกตสองนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สองจะเข้าหรือจะใกล้เคียงเราก็ค่อยมาติดตามนำกัน จุดประสงค์ของปู่คืออยากสร้างนะคะ อยากสร้างศาลาการประเรียนสถานที่ตรงนี้นะคะ ตรงที่นนทิยาจอดรถอยู่นี่นะคะ เป็นบริเวณประมาณไร่กว่าๆนะคะนะคะ ถ้าจะเข้าอ่าถ้าจะได้สร้างก็คือตัวเลขแนวทางเข้านะคะ ถึงจะได้สร้างพ่อแม่พี่น้องสายบุญจังสิมีปัจจัยมาร่วมสร้างนะคะเราก็ค่อยติดตามนำกันว่างวดนี้เป็นงวดที่สอง จะเข้าหรือจะใกล้จะใกล้เคียงนะคะ เข้าไป ฟังนำปู่เลยค่ะเพิ่นให้โค้งสุดท้ายว่ามีแค่สองคู่นะคะ เป็นตัวใดไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ งวดนี้ปู่มั่นใจบนหรือล่างค่ะ
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างเลย
งวดนี้ออกคักๆเลยแม่นบ่ค่ะ น้อยๆโตเลยแม่นบ่ค่ะ
คืองวด ที่ก้อยซื้อลอตเตอรี่งวดปีที่แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไหม
ครับ
อันถือว่าปั๊บมาฝันบางที มันถือรถ
ฝันว่าเพิ่นเอาเงินมาให้เนี่ยบ่ค่ะ
เออบ่ซื้อแล้วก็ฝันว่าเลขออกตัวนี้ละ
อ๋อ
ก็อธิษฐานอีกบัดนี้ ฝันว่าเพื่อนมาให้
อืม เข้าอีหลีแม่นบ่ปู่
เข้าเบิด
อ๋อ มันเคยเป็นฤทธิจั่งซี้
เคยเป็นจังซี่มา
เฉพาะปู่มั่นใจว่าออกแท้ๆแม่นบ่ค่ะ
เออว่า
หาลอตเตอรี่ไว้ก่อน
อ๋อปู่มั่น
อันนี้อัน
ปู่
แล้ว
นี้
ปู่มั่นใจล่างหลายกว่าบนบ่ค่ะ
ทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่างเลยแม่นบ่ค่ะ
เออทั้งสองอย่างเลย
ต้องไปหาเลขสี่ห้าไว้ซะก่อนแล้วลอตเตอรี่
ลักษณะนี้แต่ลองลองขันไปพอสองเก้าก็จะติดไปเนี่ยเนอะ
สองเก้ากับสี่ห้านี่แล้วครับ
เออ เออ เอาครูมานี่แหละ
อ้าว <laughs> นอนบ่หลับนึกว่านอนบ่หลับญ้อนว่าเลขสิเข้า
บ่แม่น หาล่างถือบนก็ถือตัวนี้ครับมันว่า
อืม
ได้อธิษฐานแม่นๆออกตัวนี้อีหลีบ่คันออกตัวนี้ก็ให้ฟันมาได้เงินได้ทองได้สิ่งได้ของได้มีผู้เอามาให้นะ
ครับ
เขาเอาเงินมาให้บักหลายนะ ลองเบิ่ง
ห้าสี่กับสี่ห้า
เออ ตอนนี้
ก็ซุ้มเก่าก็เอาไว้คือเก่า
เอาไว้คือเก่า
ครับแต่เพิ่ม
เพิ่มสี่ห้า
อันนี้เข้าไปครับ
เออสี่ห้า
เพิ่มสี่ห้าห้าสี่
เพิ่มสี่ห้าห้าสี่เข้าไปนะครับ
บนล่าง
เท่านั้นล่ะมีเท่านั้นล่ะ มีหยังหลายดอก เพราะยังย้อนว่าได้ว่าเห็นออกมาหา
มาห่อบาตรให้อยู่นี่บ่เห็นหน้าเที่ยเลย
มาหัวบาทให้อยู่นี่ล่ะบวช
อืม
บ่มีหยังหลายมีเท่านี้ล่ะ มีสองตัวเท่านี้เน้นเน้นสองตัวนี่ มัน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 ให้จริงครับมันออกวันอาทิตย์นี่ มันที่ออกสามเก้าวันเหรอเก้าสามมันเหรอ
ครับ
นี่มาออกวันจันทร์เลยเอาเลขวันอาทิตย์ไว้น้ำตัวหนึ่ง
อืม
วันจันทร์ก็ไว้ วันจันทร์ก็ไว้ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์
ครับ
กับสี่เจ็ด นั่นแหละ ตัวหนึ่งกับสองเก้ามาเลขวันจันทร์ สองเก้า
สองเก้า
เออ
สี่เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
เก้าเจ็ดเห็นบ่อย่าให้ก้อนไว้ก้อนเอามือแรก
เก้าเจ็ด
ครับ
เก้าเจ็ด
นั่นล่ะไม่เพิ่มตัวสองเก้านั่นล่ะ ล่างเด้อสองเก้า ลองเอาคู่กันมึงกับ สี่ห้า มันบอกว่าสี่ห้าล่างเนาะ
อืม
แต่ว่าข่อยก็ข่อยก็แน่ใจตัวนี้อยู่ดอก เสริมเสริมไปซื้อมีเท่านี้แหละมีสามตัวเท่านี้แหละ ถ้ามันซื้อก็ซื้อหลวงตาบ่ซื้อดอก บ่ซื้อเลย เช้าไปงานงานก็บอกเขาเจ้าตัวนี้ละ เอาตัวสี่ สี่ห้าห้าสี่นี่ละ
ครับ
มื่อนั้นบ่บอกบอกตัวเดียวนี่ สี่ห้าห้าสี่
ได้มาอีก
ไหน
ผมไม่ส่ง
โอ้มันคู่กันหนักอยู่เว้ย
มาหายนั่นครับ
คู่กันเล่นกันหนักอยู่ ออกความเขากดเบิ้งมันหน่อยห่วย ส่งพาพาบ่
ส่งพระนี่ จะมาส่งพระเลย
ส่งพระ
รถเคอรี่นะ
เคอรี่
ร่อนเท่านี้ล่ะจะไปเขาเจ้าตัวหลายหลายตัวหลายคือพวกนั้น มีเท่านี้เนี่ยมีสามตัวนี่ สองตัว
สรุปโค้งสุดท้ายปู่ให้ข้างบนหาสี่ ข้างล่างสี่หากับสองเก้าแม่นบ่ค่ะ
งาน
มีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะโค้งสุดท้าย
งานมีซ้ำเนี่ย
แต่ว่าถ้าอันคลิปแรกถ้านนทิยาจำบ่ผิดจะมี เอ่อ สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
โค้งสุดท้ายแล้วอัน
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
กับกับเก้าสามถึงเก้าหยัง
กับเก้าสามมันนั่นสิได้อยู่นะ
สี่เจ็ด ศูนย์
คือเก่ากับฟันจั่งซี้มาโลดแม่นบ่ปู่
หมาโนด
เจ็ด
ครับ
ทั้งขั้นมืออยู่ตลอดดิ
อ๋อก็สิคันมือนี่แม่นล่ะเนาะ
เก้าสาม
ขั้นมือกับตาข้างนี่สะเมียนยึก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 บ่เศร้าจักเถื่อ
ครับ
ทั้งมือนี่ก็ขั้นบ่เศร้า ว่าจะ ว่าจะพอซื้อจักให้จักร้อยอยู่โอ้บ่บ่ซื้อแล้วมันสิขัดลาบว่ะ
<laughs>
บ่ซื้อดอกว่าบ่ซื้อแล้วคือบ่ซื้อเลย โค้งสุดท้ายนั่นแหละ
โค้งสุดท้ายบน หาสี่
ลางสี่ห้า
ล่างสี่ห้า
ครับ สองเก้าลาง
กับสองเก้า
เท่านั้น
นี่ซ้ำนี่นะคะ
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับเลยบ่ปู่
บ่
เขาเจ้าสิบ่ว่า <laughs> คือนักเลงแท้
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
เจ้าเฮ็ดตากแดดข้างแห้งเนาะ
ว่าคราวเดียวก็ไปปู่ก็เลยว่าสิได้ไปหลายหม้องอยู่ก็เลยว่าบ่เกินสิบห้านาทีก็ไปแล้ว
ถ้าว่าเนี่ยที่หูเรื่องไปนำนี่ล่ะ เขาโทรมาก็ได้สี่ห้าเจ้า
ค่ะ
โทรมาถาม
อืม
มาจากช่องนี่แม่นบ่ค่ะ
มาเนี่ยมาจากของเจ้าเนี่ย
ช่องนนทิยาพารวย
มา
ขอบคุณมากจะเป็น เอฟ ซี เหรอคะ อันนี้โค้งสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ ปู่วัดเรลัยนาค้อนะคะโค้งสุดท้ายปู่ให้ข้างบนหาสี่ข้างล่างสี่หากับสองเก้าปู่บอกว่าบ่ต้องกลับนะคะ ถ้ากลับมันจะเป็นเลขหลายตัว งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ นะคะโค้งสุดท้ายแต่ว่าคลิปแรกคลิปแรกจะเป็นข้างบนนี่นะคะคลิปแรก ปู่ให้เก้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าสามนะคะ แล้วมื้อนี้โค้งสุดท้ายปู่ให้หาสี่บน ข้างล่างสี่หากับสองเก้านะคะ
นั่นเหรอ
ฮะ
แล้วเหรอครับ
เอ้า หาปู่แล้วเว้าต่อ <laughs>
อ๋อเบิดแล้ววันนี้ว่าหัวล็อกเท่านั้นละ
มีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ
เออนี่ตรงนี้
ปู่เพิ่นว่าบ่อยากให้หลายโตนะคะ นะคะโค้งสุดท้าย หาสี่บนสี่หาล่างกับสองเก้านะคะ ข้างล่าง มีสี่หากับสองเก้า อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่นะคะสำหรับโค้งสุดท้ายของปู่วัดเรลัยนาค้อนะคะ แอดมินก็มาตามให้แล้วเด้อค่ะเด้อ นะคะเป้าหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ถูกก็ได้มาทำบุญสร้างวัดสร้างศาลาซอยกันนะคะ นะคะ แต่ว่าอันข้างบนนี่เป็นคลิปแรกนะคะ คลิปแรกตั้งแต่วันที่ ถ้าจำบ่ผิดตั้งแต่วันที่ สิบ แปดถึงสิบเก้าเนาะมาตอนนั้น แต่มีเก้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าสาม อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ หาสี่บนสี่หาล่าง นะคะ โค้งสุดท้ายวัดป่าเรลัยนาค้อนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ